สวัสดีค่ะทุกคน คนจีนเขาสงสัยว่าทำไมรถไฟใต้ดินของประเทศไทยถึงได้เงียบอยู่เสมอเลย โดยมีaccount หนึ่งในโซเชียลจีนเขาได้มาอาศัยแล้วก็ทำงานในประเทศไทยหลายปี เขาก็ได้สังเกตแล้วก็ไล่สาเหตุเป็นข้อๆเลยว่าทำไมรถไฟใต้ดินของเราถึงได้เงียบขนาดนี้ ถ้าดูจากในคลิปเนี่ยคือเงียบมากเลยนะคะ นอกจากจะไม่มีเสียงคนแล้ว แม้แต่เสียงโทรศัพท์มือถือที่กำลังกดอยู่เนี่ยก็ไม่มีเล็ดลอดออกมาเลย เขาบอกว่าข้อหนึ่งเลยก็คือเรื่องของประเพณีวัฒนธรรม วัฒนธรรมไทยเน้นย้ำถึงความสุภาพและการเคารพผู้อื่น การรักษาความเงียบในที่สาธารณะถือเป็นมารยาทพื้นฐานอย่างหนึ่ง โดยทั่วไปแล้วผู้โดยสารจะพยายามหลีกเลี่ยงการส่งเสียงดังเพื่อไม่ให้รบกวนผู้อื่น ข้อที่ 2 เป็นไปตามกฎของรถไฟฟ้า ระบบรถไฟฟ้าหลายแห่งมีกฎที่ชัดเจน ซึ่งกำหนดให้ผู้โดยสารห้ามส่งเสียงดัง ซึ่งกฎเหล่านี้อาจจะเตือนผ่านแผ่นป้ายต่างๆ หรือการประกาศในขบวนรถไฟ ข้อที่ 3 เป็นเรื่องของสภาพแวดล้อมทางสังคม ในประเทศไทย บรรยากาศที่เงียบสงบของระบบขนส่งสาธารณะ กลายเป็นบรรทัดฐานทางสังคม ผู้คนคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมแบบนี้ แล้วก็ปฏิบัติตามอย่างมีสติ ข้อที่ 4 มารยาทการใช้โทรศัพท์มือถือ คนไทยมักเลือกโหมดปิดเสียงหรือใส่หูฟังขณะใช้โทรศัพท์มือถือทำให้ภายในขบวนรถไฟเงียบไปด้วย และเขาก็กล่าวส่งท้ายมาว่า บรรยากาศที่เงียบสงบไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มประสบการณ์ในการขับขี่เท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงมารยาทและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของสังคมไทยอีกด้วย อันนี้ก็เป็นข้อสังเกต 4 ข้อของเขานะคะ ทุกคนเห็นด้วยกันไหม และแน่นอนว่าคลิปนี้ก็มีคนจีนมาแสดงความคิดเห็นกันเพียบเลย เราก็ไปดูกันดีกว่าว่าพวกเขามีมุมมองกับเรื่องนี้ว่ายังไงกันบ้าง คนแรกก็บอกว่า พวกเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆ สุภาพแล้วก็มีมารยาท ฉันรักประเทศนี้มากๆ ไม่เห็นเหมือนกับที่ทุกคนคุยกันในอินเทอร์เน็ตเลย แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่า ฉันนึกว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย เป็นดินแดนแห่งการคอตกแล้วก็จี้ปล้นซะอีก ปีที่แล้วฉันดูละครไทยเรื่องหนึ่งโดยบังเอิญ แล้วก็ดูอยู่ประมาณครึ่งปีได้ และเมื่อเดือนที่แล้วฉันก็รวบรวมความกล้าไปที่นั่น ทริปไปไทยแลนด์ของฉันน่ะ เปิดโลกใหม่เลย คนต่อไปก็บอกว่า เพราะไม่มีคนเกาหลีไง แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่า เพราะไม่มีคนจีนด้วย คนต่อไปนะคะ เป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยนะ โดยเฉพาะการต่อคิวเข้าออก หรือการรอคิวขึ้นลิฟต์ แล้วก็ไม่มีใครสูบบุหรี่ในที่สาธารณะด้วย แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่า พวกเขาเข้าแถวกันเพื่อขึ้นรถเมล์อย่างเป็นระเบียบด้วยนะ ให้คนลงมาก่อนแล้วค่อยขึ้นไป อีกคนก็มาตอบกลับว่า และถ้ามีใครสูบบุหรี่ก็จะโดนมองหน้าด้วย เมนต่อไป ในพื้นที่สาธารณะมันก็ควรจะเป็นแบบนี้นะ คนต่อไป กรุงเทพน่ะสะอาดสุดๆ แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่าภูเก็ตก็สะอาดเหมือนกัน ไม่มีกลิ่นด้วย คนต่อไปก็บอกว่า เพราะว่าไม่มีคนอินเดียไง คนอินเดียน่ะชอบเปิดเพลงเสียงดังในโทรศัพท์มือถือ ทิ้งขยะไม่เป็นที่ แซงคิว ปล่อยให้ลูกๆวิ่งไปรอบๆ แล้วก็ตะโกนเสียงดังด้วย แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่า นี่คุณกำลังพูดถึงการนั่งรถไฟของคนอินเดียที่มีเงินฝากเฉลี่ยต่อหัวที่ 110,000 หยวนเหรอ และเจ้าของเมนต์ก็มาตอบกลับว่า คนอินเดียมีเงินฝากเฉลี่ยอยู่ที่ 110,000 หยวนเหรอ อยู่โลกคู่ขนานไหนอ่ะ คุณกำลังเมาอยู่ปะเนี่ย เมนต่อไป จริงๆ แล้วทุกประเทศที่ผมไปอ่ะก็เป็นแบบนี้แหละ แค่ประเทศจีนน่ะเสียงดังเกิน คนต่อไป พวกเขามีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยนะ และห้องน้ำสาธารณะของพวกเขาก็ไม่มีกลิ่นแปลกๆด้วย ฉันชอบประเทศนี้มากเลย คนต่อไปนะคะ ฉันไปกับเพื่อนมาเมื่อเดือนที่แล้ว รถไฟฟ้า BTS กับรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยค่อนข้างคึกคักเลยนะ ทุกคนก็คุยกันแล้วก็หัวเราะกันแบบเงียบๆด้วย คนต่อไปก็บอกว่าฉันเพิ่งจะกลับมาเนี่ยบนรถไฟฟ้าใต้ดินน่ะมีผู้ชายกลุ่มหนึ่งคุยกันเสียงดังจะตาย เม้นต่อไป นั่นเป็นเรื่องจริง ผมชอบประเทศไทยมาก คนต่อไปนะคะ ฉันปฏิเสธไม่ได้เลยที่เห็นผู้คนบนรถไฟ MRT และ BTS ทุกคนใส่หูฟัง และฉันก็รู้สึกว่าผู้คนทั้งในและนอกรถไฟของเราอ่ะไม่รู้ว่าหูฟังคืออะไร คนต่อไปก็บอกว่าไม่มีเสียงดัง ไม่เหม็น แล้วก็ไม่ร้อนด้วย ฉันเพิ่งกลับมาเมื่อวานแล้วก็คิดถึงการขนส่งสาธารณะของประเทศไทยจริงๆ แท็กซี่ก็มีกลิ่นหอม แม้แต่ห้องน้ำในสถานีขนส่งก็สะอาดเหมือนกัน เม้นต่อไป พวกเขาโทรศัพท์กันแบบเงียบๆเลย ขนาดคนข้างๆยังแทบไม่ได้ยิน คนต่อไปก็บอกว่ามีคุณสมบัติมากเลย คุณภาพโดยรวมของคนไทยเนี่ยดีจริงๆเลยนะ คนต่อไปนะคะ ในชั่วโมงเร่งด่วนตอนเย็นน่ะ บางคนชอบนั่งรอคิวนานๆด้วยนะ ถึงแม้พวกเขาจะสามารถขึ้นรถไฟได้เลยก็ตาม พวกเขาบอกว่าต้องการหยุดพักสักแป๊บน่ะ แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่ายอดเยี่ยมจริงๆ สมกับเป็นเมืองพุทธ เม้นต่อไปบอกว่าเหมือนญี่ปุ่นเลย คนต่อไปประสบการณ์ที่ต้องรอคิวให้คนออกจากรถไฟก่อนแล้วเราค่อยเข้าไปเนี่ยมันดีจริงๆเลยนะ เม้นต่อไป พวกเขาสุภาพมากแล้วก็ไม่มีการต่อสู้แย่งชิงที่นั่งกันด้วยนะ และหากว่าคุณยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็กำลังดูแผนที่แบบสับสนอยู่ ก็จะมีคนเดินมาถามคุณว่ากำลังจะไปที่ไหน แล้วก็บอกวิธีการไปที่นั่นให้ด้วย คนต่อไปก็มาเล่าว่า ฉันเคยพาลูกชายขึ้นรถไฟนะ แต่เป็นรถไฟประเภทที่ไม่มีเครื่องปรับอากาศ มีแค่พัดลมเท่านั้น เปิดหน้าต่างได้ด้วยนะ รถไฟทางขบวนน่ะเงียบมาก แต่ฉันกับลูกชายค่อนข้างตื่นเต้นเลย ฉันจำได้ว่าฉันเคยนั่งรถไฟแบบนี้มาก่อนสมัยเรียนอนุบาล ฉันก็เลยควบคุมระดับเสียงของตัวเองได้ รอบข้างไม่มีใครพูดเลยจริงๆนะ โชคดีที่มีลมแรงและรถไฟก็ขับเร็วมาก ก็เลยกลบเสียงการสนทนาของพวกเรา คนต่อไปก็นอกเรื่องไปเลยนะคะ เนื่องจากฉันเป็นคนที่ใส่ใจเรื่องกลิ่นหอมมากๆ ห้องน้ำทั้งในห้างและในโรงแรมก็สะอาดแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย นอกจากนี้เจลอาบน้ำของไทย โลชั่นบำรุงผิว หรือแม้แต่น้ำยาซักผ้าก็มีกลิ่นหอมถึงหอมมากๆเลย สิ่งที่ฉันชอบเกี่ยวกับประเทศนี้ก็คือผู้คนของที่นี่แสดงออกอย่างเปิดเผย แต่ไม่ดึงดูดความสนใจ และพวกเขาก็สุภาพมากๆ คนต่อไปนะคะ คนที่คุยเสียงดังบนรถไฟฟ้าใต้ดินน่ะ มีแต่กลุ่มคนจีนเท่านั้นแหละ แล้วก็มีการเถียงกันยาวยืดใต้คอมเมนต์นะคะ ในเอเชียน่ะ ประเทศที่เดินทางมาเที่ยวไทยมีแค่คนจีนเท่านั้นหรือไง และเจ้าของเมนต์ก็มาตอบกลับว่า ก็พวกเขาพูดภาษาจีนได้อย่างคล่องแคล่ว ไม่มีสำเนียงฮ่องกงหรือว่าสำเนียงไต้หวันปนเลย ถ้าพวกเขาไม่ใช่คนจีน แล้วพวกเขาเป็นคนที่ไหนล่ะ แล้วก็มีคนมาเถียงว่าอย่ามาเหมารวม ทุกประเทศมีคนด้อยคุณภาพเท่านั้นแหละ เพียงแต่ว่าประเทศของเรามีจำนวนประชากรมากเท่านั้นเอง และเจ้าของเมนต์ก็มาตอบกลับอีกว่า ก็พูดตามที่เห็นน่ะ คนที่ฉันพบในประเทศไทยที่พูดเสียงดังแล้วก็หยาบคายกับคนอื่นในที่สาธารณะน่ะ ก็คือคนจีน ทำไมถึงมาห้ามคนอื่นพูดความจริงล่ะ คนสุดท้ายนะคะ รถไฟใต้ดินของพวกเขามีกลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมฟุ้งตั้งแต่ก้าวเท้าเข้ามาเลย วันนี้ฉันกลับจากกรุงเทพแล้ว แล้วก็กลับมาขึ้นรถไฟสถานีหนานหนิง กลิ่นที่คุ้นเคยอย่างกลิ่นตัว กลิ่นเหงื่อ กลิ่นเหม็นเปรี้ยว ก็ฟุ้งไปทั่วอากาศเลย แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่า น่าจะเป็นเพราะแอร์ในรถไฟฟ้าใต้ดินของกรุงเทพอะแรงมากๆ กลิ่นก็เลยไม่มี เทียบกับขนส่งสาธารณะในประเทศเราอะกลิ่นจะแรงกว่า เพราะว่าเปิดแอร์ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ กรุงเทพน่ะ ถ้าไม่เปิดแอร์อากาศก็จะร้อนจนคนเป็นลมได้เลย เป็นยังไงบ้างคะกับคอมเมนต์ของคนจีน กระทู้ชื่นชมเรื่องเสียง แต่ลามไปชื่นชมเรื่องกลิ่นด้วยเลย แอดก็ยังไม่เคยไปจีนเลยอะอยากรู้เหมือนกันว่ามันแตกต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วมีใครเคยไปสัมผัสบรรยากาศแบบนั้นที่จีนมาแล้วบ้างคะ คอมเมนต์คุยกันหน่อยนะ อยากรู้จัง ก่อนปิดคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ topic หน้า สวัสดีจ้า